สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำเครื่องพิมพ์รุ่น RP421 ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องพิมพ์ความร้อนไม่ใช้หมึกเลยนะคะ พิมพ์ได้ทั้งที่อยู่ธรรมดานะคะ ป้ายราคาฉลากแล้วก็โลโก้นะคะ ทางด้านหลังนี้จะเป็นขาตั้งรุ่นใหม่เช่นกันนะคะ อันนี้จะไม่ได้แถมมากับตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องพิมพ์จะมาแค่กล่องนี้เลยนะคะ ขาตั้งรุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ มันจะดีกว่ารุ่นเก่าตรงที่ว่าตัวรุ่นเก่าเนี่ยค่ะ มันจะมีแค่อย่างนี้นะคะ เวลาเราสั่งพิมพ์ปุ๊บมันก็จะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาทำให้มันปริ้นเบี้ยวนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะมีตัวล็อกกระดาษมาให้แบบนี้นะคะ เวลาเราสั่งพิมพ์นะคะ มันก็จะไม่เบี้ยวและขยับไม่ได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะล็อกตรงกันเลยนะคะ RP421 ตัวนี้นะคะ จะสามารถปริ้นได้หน้ากว้างตั้งแต่ 40 มิลจนถึง 100 มิลเลยนะคะ เป็นเครื่องพิมพ์หน้ากว้างที่ราคาย่อมเยา แล้วก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันค่ะ คือรุ่นธรรมดากับรุ่นท็อป ซึ่งหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันที่ว่ารุ่นธรรมดาเนี่ยจะพิมพ์ทางคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ส่วนรุ่นท็อปก็จะพิมพ์ทางมือถือได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับกระดาษอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราทำการเปิดเครื่องพิมพ์นะคะ มันก็จะตรวจจับกระดาษแล้วก็ดึงกลับเข้าไปนะคะทำให้เราไม่เปลืองกระดาษแผ่นแรกค่ะ
เครื่องปริ้นรุ่น RP421 ตัวนี้นะคะ รองรับการปริ้นขนส่งแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ Shopee LAZADA FLASH ไปรษณีย์ KERRY J&T Best Express Page365 Shippop Fillgoods V rich รวมไปถึงแฟรนไชส์ขนส่งต่างๆ ก็สามารถปริ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรองรับการสั่งพิมพ์ผ่าน Word Excel สามารถที่จะดึงข้อมูลที่อยู่ลูกค้าเยอะๆ มาสั่งปริ้นทีเดียวได้ค่ะ สำหรับสติกเกอร์ label ที่รองรับนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งสติกเกอร์แบบม้วนและสติกเกอร์แบบพับเลยค่ะ
อันนี้นะคะสามารถพิมพ์ใบปะหน้าจากเว็บ Lazada ได้โดยตรงเลยนะคะ นี่นะคะบาร์โค้ด QR code คมชัดสแกนได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา test สแกนให้เรียบร้อยค่ะ ใบปะหน้าของ Shopee นะคะ ใบปะหน้า Shopee นะคะ จะได้ทั้งแนวตั้งนะคะ จากเว็บไซต์โดยตรงเลยนะคะ สามารถสแกนบาร์โค้ด QR code ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ อันนี้เป็นจากเว็บโดยตรงนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดชอบแบบที่อยู่ใหญ่ ๆนะคะ จะปริ้นเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ผ่านโปรแกรมก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะได้ที่อยู่แบบชัดๆ ใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ใบปะหน้าของ Flash Express นะคะ ที่อยู่ชัดนะคะ บาร์โค้ดคมชัด ส่งได้เลยสแกนได้ไม่มีปัญหาค่ะ ใบปะหน้าพัสดุของ J&T Express นะคะ อันนี้ปริ้นจากเว็บไซต์ของ J&T โดยตรงเลยค่ะ สามารถสแกนได้ส่งได้แน่นอนค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเป็นรุ่น RP421 ตัวท็อปนะคะ สามารถที่จะปริ้นที่อยู่นะคะทางมือถือได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่าระบบ Android นะคะ iPad ก็สามารถปริ้นได้เช่นกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เครื่องปริ้นของร้าน Mr. Printer นะคะ สามารถที่จะปริ้นใบส่งพัสดุพร้อมเลขแท็กของขนส่งต่างๆได้ หรือจะเป็นเว็บไซต์อย่าง Shopee และ Lazada ก็ปริ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังปริ้นโปรแกรม ShipPop Page365 และ Fillgoods ได้อีกด้วยค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ ทางร้าน Mr. Printer เรามีการจัดทำคู่มือเป็นวิดีโอเป็นรูปภาพนะคะ ให้ลูกค้าสามารถปริ้นใบปะหน้าของขนส่งต่างๆทำตามได้อย่างง่ายๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
และสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีจุดใดที่ผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Mr. Printer นะคะ และสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อสอบถามนะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ @mr.printer หรือ Facebook Mr. Printer ค่ะ